นางนึกนางนึก
อะไรคะคุณนาย
อันยอง
นางยอง
โอ้ยไม่ใช่ อันยอง
นางยอง
โอ้ยทำไมแกโง่อย่างนี้ถามกันสิ อันยองแกโง่ขนาดนี้นะโอ้ยนางสุยนิ้ว
มันก็แปลว่านั่งยองถือแปลว่าอะไร
ควาย แต่อะไร
คุณนายคือกะหรี่ส่วนดิฉันคือคนดี คุณนายคือคนชั่วส่วนดิฉันเป็นคนมารยาทดี ดูสิโควิด ห่างกันระยะ2 เมตรค่ะ
ใช่ค่ะกันระยะ2 เมตร อันยองฮาเทโย
อายองฮาเซล คุณนายลองทำแบบนี้สิเอาขาขึ้นห้าง
เอาขึ้นไม่ได้
ติดไขมันเหรอคะ
ใช่